สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง วันแม่แห่งชาติจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย นี่คุณ วันนี้เป็นวันแม่นะ ลูกคุณ ลูกพวกเราจะไม่มาไหว้แม่จริงๆอะ่ะ นั่นสิคุณฉันก็งงอยู่เหมือนกันเนี่ย ไม่ไม่เห็นมาไหว้ฉันเลยอ่ะ อืม นั่นน่ะสิ ก็น้อยใจเป็นนะ น้อยใจจัดจัดจัดเลยอ่ะ น้อยใจว่ะ เฮ้ยไม่รู้ทำไง ลูกก็ไม่มาไหว้ฉันสักที คุณนั่นใครอะลูกคุณเหรอ ลูกสาวตัวดีคุณมาแล้วอะสวยใช่ไหมล่ะตือดือวันแม่แห่งชาติสิบสองสิงหา ตุบอะตุบฮะ ลูกเป็นไรหรือเปล่า เฮ้เปล่าค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เสียฟอร์มนิดหน่อย โอ้ยวันแม่ปีนี้ แม่นั่ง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 วันแม่ปีนี้ หนูขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย อยู่กับหนูไปนานๆ อย่าติดผู้บ่าวเยอะหลาย เพราะว่าแม่ติดผู้บ่าวจะลืมหนูเลย เออ เออโอเค โอเค ได้ได้ แม่สัญญา ดีมาก เออ แม่จ๋า วันแม่ปีนี้ขอตังค์หน่อย ปีมันแม่ปีนี้หนูจะไม่ทำให้แม่ เครียดไม่ทำให้แม่โมโหแน่นอน หนูสัญญาเลย หนูรักแม่ที่สุด รักแม่ขอตังค์หน่อยสิคะ โอ๊ย ถ้าจะถ้าจะมาไหว้แม่แล้วมาขอตังค์แม่แบบนี้นะ อืม แม่ แม่ว่าไม่ควรมาไหว้แม่นะลูกนะ นะแม่นะ หนูสัญญาว่าหนูจะไม่ทำให้แม่เครียดแน่แน่แน่นอนเลยค่ะ อืม เห็นไหมเนี่ยโอ๊ยแม่ปวดหัว วันแม่ปีนี้แม่ว่าจะมีความสุขสักหน่อยก็ไม่ได้มีความสุขกับเขาเลย ลูกมาขอตังค์แม่แบบนี้ แม่หัวจะปวด แหม ที่ผู้ชายขอนี่ไม่ขาด ที่ลูกขอนี่ขัด อย่างเดียวเลยนะ เออ ไปละ เอ้า วันแม่ปีนี้แม่อุตส่าห์จะมีความสุขซะหน่อย มันทำให้แม่เป็นอย่างนี้ได้ไงลูก เฮ้ยติดผู้ชายนักติดผู้ชายหน่ะก็ไปหาอยู่กับผู้ชายเลยไป ให้ผู้ชายเลี้ยงเลยไป ไม่ต้องมาเลี้ยงลูกหรอก ต้องมาให้ลูกเลี้ยงหรอกโตไปอ่ะ โอ๊ยหัวจะปวด วันแม่ก็ไม่ได้มีความสุขกับเขาเลย เฮ้ยเป็นเพราะคุณหรือเปล่า ไปเถอะ ฉันอยากกินเหล้าแล้ว โอเค โอเค ที่รัก นี่ ลงรถไปเลยนู่นปะไปเลือกคันเอาไหนจ๊ะ ไปให้มันหมดตัวไปเลย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย